ได้แล้ว ไข่เยิ้มๆเลยค่ะ ลูกค้า request ว่าขอไข่
มาทาน3 ปีแล้ว ไข่ทุกตัว กั้งก็ไข่ปูก็ไข่ แล้วก็สั่งแยกน้ำไม่เอา
กับเมนูรวมนะคะ ไม่เอาไข่เยี่ยวมา ไม่เอาหมูยอ ไม่เอากุ้งสุก และไม่เอาไข่ปูค่ะ
เรียกไม่ถูกเลยเจ๊
จ้ะก็เป็นรวมทะเลแหละจ้า เรียบร้อยค่ะ
ดูสินะ
จ้ะ
อร่อยมาก สั่งตามมาได้นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ ตอนนี้เจ๊หนึ่งก็เริ่มยำแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ วัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะครับไม่มีใส่มันคัดใช่ไหมเจ๊หนึ่ง ไม่มี
ขายแล้ว
ปูม้าสุกปูม้าสดก็ตัวใหญ่กันเหมือนเดิมเลยนะครับ กุ้งสดนะครับ มีไข่ปลาริวกิวนะครับไข่ปูนะครับ หมึกไข่นะครับ ไข่แมงดาจานนะครับ กุ้งสุกหอยแครงนะครับ แล้วก็กั้งนะครับแซลมอนเจ๊หนึ่งยังไม่ได้เอาขึ้นมานะ
ปลาร้าไม่ล้าบอกด้วยนะคะลูกค้า
ไข่แมงดาด้วยนี่ แล้ว ก็ปลาหมึกไข่
นี่ก็จะเป็นเมนูหมึกไข่กับปูม้านะครับ ปูม้าไข่ด้วยนี่ ไข่เยิ้มๆเลยฉ่ำๆ
คิวแรกมาตั้งแต่บ่ายโมงอ่ะ
<laughs> ต้องบอกขอบคุณแม่ๆ คุณแม่มากๆว่าแม่ๆบอกมากๆคุณแม่มารอตั้งแต่บ่ายโมงเลยร้านเปิด4 โมงนะคะ บางทีคุณแม่มาแล้วไม่รู้จะไปเที่ยวไหนไงจะนั่งรอเลย นี่เป็นโพดม่วงนะคะ
ไข่แมงดาไข่ปลา เอาปลาร้า ปลาร้า ใส่ผักกับผลไม้ ใส่เลย ใส่ผัก ใส่ปลาร้าใส่ผักผลไม้
จ้ะเรียบร้อยค่ะ
นิดนึง
ตอนนั้นเราเคยสั่งที่แล้วให้พี่เขาเอาไปที่สี่แยกที่ถนน
จ้ะ จ้ะ
ไอ้สมก็รอ นาน
<laughs> เรียบร้อยค่ะกับปูน้าไข่นะคะ
ปูม้าหมึกไข่เจ๊หนึ่ง
<laughs> แล้วก็หมึกไข่หมูยอ
ใส่ปลาร้า
จะยกร้านเลยนะแม่
ใส่ทุกอย่าง
จะยกร้านเลยนะแม่นะ แม่ยกร้านเถอะงั้นน่ะ
ใส่ทุกอย่างเลยแม่ไม่เอา
มีกั้งสุกไข่ก็อร่อยนะคะแม่กั้งสุกไข่ <laughs> แม่จะกินยำทุกอย่างนะ
งั้นเอากั้งสดเนี่ยเอาความพอแล้วกั้งด้วยไหมแม่
คือเราไม่เอาหอยกับไข่ปูก็ได้ มันก็ครบหมดทุกอย่างพริกปลาหมึกด้วยนะ
ไม่เอา
เอาเหรอ เฮ้ยแม่ไม่ได้จดปลาหมึกนะ
ต้นไหนบอกเอาทุกอย่างยกเว้นไข่ปู
จบ
ไข่ปูกับหอยแครง
อย่า
ไข่ปูแบบมีกินไหม
สดสุกได้หมดเลยนะคะกุ้งสุกก็ทานใช่ไหม
ไม่เอาไข่ปูกับกุ้งสุก
แล้วก็หอยแครงเหรอหอยแครงเอาไหม
ไข่แครงเอา
จ้ะ
แค่นั้นไม่เอา ใส่ปลาร้า พี่อยากซื้อกลับกรุงเทพ
อยากซื้อกลับกรุงเทพ
หนูมีรังโฟมไหมอ่ะ
มันก็ต้องซื้อไปแล้วก็ไปเอาลังโฟมแพ็ค ลังโฟมมีขายครับตรงไปเลี้ยวขวานะครับ
ผักผลไม้ด้วย
ออกไปเลี้ยวขวา
ข้าวโพดกับมะม่วงใส่ไหลบัว
อ๋อใส่บัวแล้ว
อ๋อ
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่หมูยอจ้าฉ่ำๆเลย
ดึงบัตรคิวมา
จ้าเดี๋ยวหนูใส่ให้ค่ะ จ้า หน้าอบจนั่นนะคะถึงศาลากลาง
นั่นน่ะ
ไม่แน่ใจนะว่าไม่กินยา
ไม่ได้กิน
แถบมันใส่บ้างไม่ใส่บ้าง
ใส่มาถอดตอนเช้า
กุ้งสุกบวกแซลมอนนะคะเมนูนี้ ปลาร้าเผ็ดเผ็ดโหดูสีพริก
เพิ่งเห็นตุ้มหมูนี่เนี่ย
<laughs>
บอกไปเป็นตุ้มหู
จะเรียบร้อยค่ะ
ฉันคิดถึงร้านนี้สุด
เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสดไข่แดงเค็มนะคะแซลมอนม่วงไหลค่ะ มาดูเมนูกัน กุ้งสดจ้า แอดด้วยไข่แดง
สไปเล็กเหรอ สไปเล็กเหรอ
จ้ะ กับกุ้งสดแซลมอนไข่แดงค่ะ เรียบร้อยจ้ะเมนูต่อไปค่ะ
แล้วก็ซูมก็ถอยไปอีก แม่ค้าเนี่ย แม่ค้ามือไม้อ่อนเลย
กุ้งสดนะคะบวกด้วยหมูยอ จะเป็นโคตรไหลบัว
ถ้าใครไม่สะดวกมาทำไงเจ๊หนึ่ง
ออนไลน์ค่ะสามารถจะส่งได้เนาะร้านเปิดทุกวัน อังคารนะคะถึงวันอาทิตย์นะคะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะบางท่านถามเจ๊หนึ่งว่าหยุดทุกวันอะไรทุกวันจันทร์ค่ะแล้วขายวันไหนบ้างเจ๊หนึ่งก็ขาย <laughs> เจ๊หนึ่งก็เลยตอบไม่ถูกเลย จ้ะเรียบร้อยค่ะกับกุ้งสดหมูยอจ้าก็วันที่เราไม่ได้หยุดแต่ค่ะเราขายนะ <laughs> เราหยุดวันจันทร์วันเดียวนะคะ
จ้า
จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
จ้า
เมนูต่อไปนะคะก็ขนมจีนปลาทูบวกกุ้งสุกจ้า อะไรเนี่ยไม่ลงรูสักทีเลย
กินเพลินเลยนะ
ใช่อ่ะเป็นบริษัทมหาชนแท้
<laughs>
ๆปี ไอ้ ของโบ
นี่ฉ่ำๆนะคะขนมจีนปลาทูกุ้งสุกค่ะ
กล้องหน้าหน่อย
จ้ะเรียบร้อยค่ะ
เยอะ
จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับขนมจีนปลาทูกุ้งสุกค่ะ
สั่งตามก็ได้เจ๊หนึ่ง ลูกค้ามิกเองนะ
ใช่ค่ะอยากกินอะไรเราก็ใส่แทนได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นปลาทูนะใส่ได้ทุกอย่างที่ใส่กับขนมจีนใช่ค่ะ
เนี่ย นิ่งๆนิ่งๆหน่อย จ้า
จ้ะเรียบร้อยค่ะ สดสุกได้หมดเลยนะคะแม่รวมมันเลยนะ
แม่เขาเอาไข่ใช่ไหม
ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมต้องดู ได้แล้ว อันนี้เป็นรวมนะคะรวมแต่ไม่เอา รวมตามใจลูกค้า ไม่เอาไข่เยี่ยวม้าไม่เอาไข่ปูไม่เอากุ้งสุกค่ะ ไข่เยิ้มๆเลยค่ะ ลูกค้า request ว่าขอไข่ ขอตัวเมีย
ลูกค้าบอกว่าไม่ได้มาทาน3 ปีแล้ว
<laughs>
ปกติมาทานหน้าร้านหรือว่าสั่งออนไลน์
ก็ซื้อเยอะๆก็สั่งเยอะๆแล้วพี่เขาขี่ไปให้สี่แยก
อ๋อ ยังจำได้ไหม
งานแล้ว
แล้วพอดีลูกสาวคนที่สองเป็นมะเร็งไง
อ๋อ
นี่ ไข่ทุกตัว
ปูกั้งก็ไข่ปูก็ไข่
ไข่แน่นมาก
ส่งไปที่ควีนใช่ไหม
ที่สั่งเยอะๆสั่งไปตุนใช่ไหมแช่ตู้เย็นไว้
ใช่
นั่นไง <laughs> นี่พี่เขาก็สั่งแยกน้ำกลับกรุงเทพด้วยนะ
ก็อยากเอากลับแล้วนะแต่ตู้เย็นโรงแรมโคตรเล็กเลย
<laughs> เลย โอ้โห อืม ค่อยๆคนนะเจ๊นึง
ใส่ดิแต่เขาโรยหน้าไม่เอาแซลมอน
ผมมารับหน้าร้านให้พ่อแป๊บนึง ไม่ธรรมดาเลยมาดูนี่
รวมแหละแต่ว่าไม่เอาที่เราไม่กิน
มา4 คิว 3 คิวได้ลูก
2 คิว
เดี๋ยวแม่ค้าโทรไปจ้าน้องไปเดินเล่นก่อนเลยลูก
ครับ แป๊บหนึ่งลูก เปลี่ยนรองเท้ายังอ่ะ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
เดี๋ยวไม่อิ่ม
ปลาร้าไหมคะพี่ กระเพาะกันนี้เดี๋ยวข้าวกล้วยน้ำว้า
น้ำว้าที่บ้านเจ๊ลูกใหญ่
โอ้โหดูไข่เนี่ย
กระดองมันมีไข่ไหมคะ
มีค่ะ มีไข่อยู่
เรียกเข้าไป ต้องบอกว่าเรียกชื่อเมนูไม่ถูกเพราะว่าลูกค้ารวมหลายอย่างใช่หนึ่ง
ก็คือรวมแหละ แต่ว่าไม่เอาสิ่งที่เราไม่ชอบ
ไม่ต้องสั่งตามเขานะสั่งตามสิ่งที่เราชอบใช่หนึ่ง
แต่อันนี้ก็ชอบสิ่งที่เขาชอบเขาก็จะสั่งสิ่งที่เขากิน
คือ13อย่างลูกค้าก็ตัดเมนูที่ตัวเองไม่ชอบวัตถุดิบที่ตัวเองไม่ชอบไป
วัตถุดิบ
คล้ายๆจะยกร้านเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ใกล้เคียง
แซลมอนอย่าลืมนะคะ
จะโอ้ยลืมเลยเนี่ย
โอ้
ว่าแล้วก็ลืมเนี่ย
อย่าลืมนะคะลืมค่ะ
เอาตรงท้อง
อลังเลยอะ เอาเรามาปิดกับเมนูนี้ไหมใช่หนึ่งหรืออีกเมนูหนึ่งอีกเมนูหนึ่งก็ได้ ค่อยปิด
ฉ่ำๆกับเมนูรวมนะคะไม่เอาไข่เยี่ยวม้าไม่เอาหมูยอไม่เอากุ้งสุกและไม่เอาไข่ปูค่ะ
โอ้โห เรียกไม่ถูกเลยจ้ะนะ
ค่ะก็เป็นรวมทะเลแหละจ้า เรียบร้อยค่ะ
ดูสินะ
จ้ะ
อลังมาก สั่งตามมาได้นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะออนไลน์ก็สามารถระบุวัตถุดิบเองได้นะว่าอยากกินอะไรไม่กินอะไรนะคะ จ้ะ กับกั้งสุกหมึกไข่หอยแครงกุ้งสุกนะคะกั้งสุกไข่นะทุกตัวไข่แน่นๆ
โอ้ ลูกค้าเน้นสุกเมนูนี้นะครับ เดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้ก็ได้นะพี่เนี่ยถ่ายข้างหน้าก็ได้
ให้พี่นิดา
<laughs> พี่มาถ่ายตรงนี้เลยข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวก็ตามดูต่อใน TikTok ไอเดนั้น
เดี๋ยวไปดูเมนูตัวเองนะเดี๋ยวผมแยกเป็นคลิปลงเพจไว้ให้
แยกน้ำเปล่า ฮะแม่ แยกน้ำเปล่า
อ๋อเขาไม่ยังไม่
ไม่ทันแล้ว ใช่ไม่ทันแล้ว
แต่ว่าไม่เต็งหรอกครับ เพราะว่ามะม่วงอาหารอันใหญ่ไงไม่ได้หั่นบาง
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
อันนี้จะแยกผักไปให้ลูกค้านะเจ๊หนึ่งนะ
เราก็จะแยกข้าวโพดมะม่วงไหลบัวไป
แยกผักไปแบบนี้
เดี๋ยวใส่ข้างบนนะลูกผักอ่ะ
เดี๋ยวผักเราจะแยกไปให้เนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าไปใส่ผักทีหลังจ้ะ
เจ๊หนึ่งฝากปิดหน่อยเจ๊หนึ่ง
สำหรับคลิปนี้นะครับฝากติดตาม YouTube เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเพจแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าใส่ผักจะอลังการมากอะ
ใส่ผักแล้วก็โคเลโคเลนะ
<laughs> ใช่ค่ะโกเลนิดนึง
เดี๋ยวให้พี่ถ่ายหน่อย
จ้ะ
นี่ยังไม่อลังการเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่มีผัก
ใช่ค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ใช่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าจ้าเรียบร้อยจ้า
จ้ะ